ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งถือว่าเป็นยุคเทคโนโลยีสารสนเทศ เกิดการเปลี่ยนแปลงของโลกในหลาย ๆ ด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม อันนำไปสู่การปรับตัวเพื่อให้เกิดความสามารถในการแข่งขันท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์ ทุกประเทศทั่วโลกกำลังมุ่งสู่กระแสใหม่ ของการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าสังคมความรู้ และระบบเศรษฐกิจฐานความรู้ ที่จะต้องให้ความสำคัญต่อการใช้ความรู้ และนวัตกรรม เป็นปัจจัยในการพัฒนาความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทำให้ข้อมูลข่าวสารและความรู้ ซึ่งประกอบการเป็นสารสนเทศนั้น สามารถลื่นไหลได้สะดวกรวดเร็ว จนสามารถประยุกต์ใช้ได้อย่างกว้างขวาง ดังนั้นเทคโนโลยีสารสนเทศ จึงเป็นเครื่องมือที่สามารถนำประโยชน์มาสู่วงการศึกษาได้อย่างเหมาะสม หากรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์และคุ้มค่าต่อการลงทุน คอมพิวเตอร์เพื่อการจัดการเรียนการสอน มาผสมผสานกับเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเพื่อการจัดการเรียนการสอน ด้วยโรงเรียนอนุบาลจุมพลโพนพิสัย มีนักเรียนจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบสอง คน แบ่งเป็นนักเรียนห้องเรียนปกติจำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คน นักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษ Intensive English Program จำนวน สองร้อยเอ็ด คน มีคอมพิวเตอร์เพื่อจัดการเรียนการสอนจำนวน สามสิบ เครื่อง รูปแบบห้องเรียนคอมพิวเตอร์โครงการห้องเรียนพิเศษ Intensive English Program โครงการเช่าเครื่องคอมพิวเตอร์กับการพัฒนา ไอ ซี ที จากงบประมาณรายได้สถานศึกษาจำนวน สามสิบ เครื่อง ประกอบด้วย เครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับผู้เรียนจำนวน สามสิบ เครื่อง สำหรับครู หนึ่ง เครื่อง Visualizer หนึ่ง เครื่อง โปรเจคเตอร์ หนึ่ง เครื่อง ระบบชุดเครื่องเสียง หนึ่ง ชุด ทั้งนี้ห้องเรียนปกติยังขาดแคลนคอมพิวเตอร์เพื่อการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อฝึกปฏิบัติการใช้ มีทักษะการใช้งาน สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และมีเจตคติที่ดีต่อการใช้คอมพิวเตอร์ในทางสร้างสรรค์จึงมีความจำเป็นที่จะต้องจัดหาครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ที่มีโปรแกรมลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อประโยชน์ในการเรียนรู้ของนักเรียนให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ ทัศนคติ พฤติกรรมเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและมีคุณภาพในอนาคตต่อไป